เมื่อวานมีผู้สูงอายุเนาะ ชมรมผู้สูงอายุ มาจาก บ้านน้อยส้มขี้เหล็กนะ บ้านน้อยส้มขี้เหล็กนี่เคย พาเณรไปเดินธุดงค์ผ่านอยู่ สมัยก่อน สามเณรภาคฤดูร้อน ไปเดินที่เนินมะปรางกัน ผู้สูงอายุที่มาจากต่างอำเภอนี่น่ารักนะเรียบร้อย นะเวลาปฏิบัติภาวนาก็ตั้งใจกันดี ก็มีคุยบ้างตามภาษาคนแก่ นะ ส่วนที่ฝึกตัวเองมาดีแล้วก็ ตั้งใจดี นะคนที่ไม่เคยฝึกมาก่อนก็เหมือนเด็ก นะพอได้ยินเสียงอะไรแก๊กหน่อยก็หันไปดู แล้วก็ คุยกัน ถามคนโน้นถามคนนี้อะไรไปตามเรื่อง ใจเราเนี่ยสังเกตดูนะบางทีไม่มีเด็กไม่มีผู้ใหญ่ มันทำตัวเหมือนเด็กอย่างนั้นบางทีใจเราเป็นอย่างนั้น นะ สุขสน ไปตามเรื่องของมัน นะ นี่มารวมถึง นะ สารเคมีในสมองด้วยนะดูตา ทีนี้คนที่ฝึกมาดีแล้วเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ นะแม้แต่เด็กที่ฝึกดีแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ในคราบของเด็กนั่นแหละ นะตั้งมั่นมั่นคง ไม่วุ่นวาย นะเคยเห็นเณรว่ารู้ร้อนหลายรูปที่ เมื่อก่อนจัดปฏิบัตินะตั้งใจดี นะ มั่นคงดี นะ พอมีสมาธิขึ้นมาเนี่ยนิ่ง นะ นี่ถ้าไม่มีสมาธิก็วุ่นวายนะ นี่เป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้น วันนี้ดูข่าวอ่านข่าว นะทางวิทยาศาสตร์นะซึ่งเป็นข่าวที่อาตมาชอบอ่าน นะ มีเรื่องนึงก็คือที่สเปนนักวิทยาศาสตร์ที่สเปนสามารถที่จะเชื่อมต่อ นะประสาทตา กับคอมพิวเตอร์ได้ นะคนที่ตาบอดมา 20-30 ปีสามารถมองกลับมามองเห็นได้ นะ อันนี้เป็นข่าวที่น่ายินดีนะ หรือแม้แต่ตอนนี้ก็มี เด็กไทยคนหนึ่งที่พยายามที่จะค้นคว้า นะที่จะทำให้คนหูหนวกสามารถได้ยินได้อะไรเงี้ย นะ ไอ้ข่าวนี้เป็นเรื่อง ทางวิทยาศาสตร์นะที่จะไป ปรับแก้วิบากขันธ์ของตนเอง นะให้มันกลับมาดีขึ้นมาได้นะ ถ้ามันหมดวิบากกรรมตรงนั้นไปแล้วนะแต่มันก็ไม่มั่นคงถาวรเหมือนกับที่ ธรรมชาติมันสร้างมาให้มันต้องอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือรุงรัง แล้วก็ ไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าที่เชื่อมโยงกับ ประสาทเส้นประสาทของมนุษย์เนี่ยก็มีปัญหา ว่ามันไม่สามารถที่จะคงทนถาวรเหมือนเส้นประสาทจริงๆได้อย่างนี้เป็นต้น นะ อันนี้เป็นเรื่องของข่าว นะ ถ้ามองในมุมของพุทธเองก็มองว่า นะวิบากกรรมในส่วนนั้น นะ หมดไปแล้วเพราะฉะนั้นก็จึงสามารถที่จะกลับ มามองเห็นได้หรือได้ยินได้อะไรเงี้ย นะเคยได้ยินหลายคนเคยเจอโยมบางคนที่ มีอาการทางประสาท เหมือนเพี้ยนไป นะ ผ่านไปปีสองปีอยู่ๆก็กลับมาดีเอาดื้อๆหายเอาเฉยๆก็มีบางคน นะแปลกๆอย่างนี้ก็มี นะบางคนไปถูกไฟฟ้าช็อตก็หายนะไฟฟ้าที่บ้านตัวเองนั่นแหละช็อต นะแล้วก็อาการทางสมองอะไรแปลกๆก็หายไปกลับมาเป็นปกติได้อย่างนี้ก็มี นะ เพราะในเรื่องของกรรมนี่เราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่า มันจะตามส่งผล กับเราเมื่อไหร่โดยเฉพาะอกุศลกรรมทั้งหลายนะ หลายคนใช่ไหม นะรักกันดีเอาจะอยู่คู่ชีวิตก็จากไปตั้งแต่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวอย่างเงี้ย นะเราไม่รู้หรอกว่า วันไหนมันจะพลัดพรากจากกัน วันไหนจะต้องเจอชะตากรรมอะไรพวกนี้นะเราไม่มีทางรู้กันเลย นะเพราะการดำรงอยู่อย่างไม่ประมาทเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ สำคัญ นะโดยเฉพาะในช่วงโควิดอย่างนี้นะ คนดีก็ขยันทำมาหากินไปตอนนี้นะ พยายามที่จะ นะประหยัดอดออมอะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ซื้อ พอรู้ดีว่ายังไงเศรษฐกิจก็แย่ไปอีกปีสองปีนะก็จะพ้น วิกฤตตรงนี้ไปได้อย่างมากอาจจะถึง3 ปีอย่างนี้เป็นต้น นะ คนที่ ไม่มีความคิดอย่างนั้น ก็เที่ยวก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะแล้วก็เที่ยวหลอกลวงคนอื่นเขา ทำมาหากินไป นะพอถึงวันหนึ่งก็ วิบากกรรมก็ส่งผล นะ ตัวเองก็ยิ่งเจอภาวะอะไรที่มันหนักหนาสาหัสยิ่งไปกว่านั้น นะ ในเรื่องของกรรมนี่มันบอกไม่ได้จริงๆแล้วคิดเอาเองก็ไม่ได้ว่าเมื่อไหร่มันจะส่งผล นะ คนที่ไม่ประมาทคือคนที่ ดำรงตนอยู่นะ ตั้งมั่นอยู่ในความดีทั้งหลายเท่าที่จะสามารถทำได้นะตอนนี้นะ มันตอนนี้ต้องอาศัยความอดทน จริงๆ นะแต่นี้คนดีทั้งหลายซึ่งจะต้องถูกเบียดเบียนจากคนชั่วทั้งหลายก็ต้องรู้จักใช้ปัญญา ที่จะหลบหลีกเลี่ยง เหตุการณ์เหล่านั้น นะแต่คำนึงถึงว่าบางเรื่องเป็นวิบากกรรมของเราที่ส่งผลก็เลย จะต้องเจอคนพาลทั้งหลายที่เข้ามาเบียดเบียนเนี่ยถ้าวางใจถูกก็ ไม่ต้องมานั่งทุกข์ในภายหลัง นะถ้าวางใจไม่ถูกก็เครียดอยู่อย่างนั้น นะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอย่างนั้น เมื่อวานนี้ไปคุย กับ พวกหมอเอ็กซ์เทิร์นทั้งหลาย ที่พวกอาจารย์หมอเกณฑ์ให้มานั่งฟัง นะก็พูดกันอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงไม่ได้พูดกันนาน นะ บอกว่า โลกเขาสร้างอนุสาวรีย์ไว้ให้แก่คนดีคนเก่งเท่านั้นนะเขาไม่ได้สร้างอนุสาวรีย์ไว้ให้คนรวย นะ คนรวยถ้าไม่มีความดีก็ไม่มีใครเข้ามายกย่องสรรเสริญ นะชีวิตหมอนี่เป็นชีวิตที่ มีเกียรติแต่ไม่ร่ำรวย นะถ้าอยากรวยก็ต้องไปทำธุรกิจไปทำอาชีพอย่างอื่น นะหมอที่ เอาคุณค่าของเงินมาเป็นตัววัดนี่จะเป็นหมอที่ไม่ภาคภูมิใจในความเป็นหมอของตัวเอง นะ มันสมเด็จพระ มหิธราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมนะพระบรมราชชนกซึ่งเป็นพระบิดาแห่งการแพทย์ไทยเนี่ย ก็ตรัสสอนนักเรียนแพทย์สมัยก่อนว่า นะฉันต้องการให้เธอ ฉันไม่ต้องการให้เธอเป็นแค่หมอเท่านั้นนะฉันต้องการให้เธอเป็นมนุษย์ด้วย นะคำพูดอย่างเงี้ยน่าสนใจ นะมันเหมือนกัน นะตอนนี้เราเป็นอะไรเราเป็นคนอยู่หรือเปล่านะ นะมนุษย์โซสิเนี่ยเป็นมนุษย์หรือเปล่า <laughs> ที่พระถามกันเวลาจะบวช นะถ้าเป็นคนอยู่ก็แปลว่า มันจะมีความเมตตากรุณาต่อกัน นะยิ่งเราลำบากเดือดร้อนกันอย่างนี้นะยิ่งต้องเมตตาให้มากๆเห็นใจกันให้มากๆนะแต่นี้คนบางคนที่ไม่รู้เรื่องพวกนี้ไม่มีความเป็นมนุษย์เหลืออยู่เนี่ยก็ ยิ่งเห็นความเมตตาคนอื่นก็ยิ่งเบียดเบียนเขาทีนี้ยิ่งเอารัดเอาเปรียบเขาบางทีกลายเป็นอย่างนั้น อันเมตตาเกินประมาณก็ไม่ดี นะเมตตาเกินประมาณอันธพาลก็เต็มเมืองเป็นอย่างนั้น นะ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ ต้องใส่ใจ นะและทุกครั้งที่ ทำอะไรไม่ดีขึ้นมาก็แน่นอนว่ามันมีผลตามส่งผล อยู่แล้วก็ส่งผลที่รูปนามขันธ์ห้านี้แหละ นะไม่ได้ส่งผลที่อื่นเขา นะ มีคนพาลทั้งหลายที่มีผลแห่งกรรมดีตามส่งผลอยู่ก็ประมาทมัวเมาในชีวิต นะทำชั่วแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนี่สนุกสนานเพลิดเพลินดีก็ทำเรื่อยไป นะจนกรรมดีที่เคยก็ทำมาหมด กำลังลง นะส่งผลต่อไม่ได้ทีนี้ก็เสวยผลแห่งกรรมชั่วแล้วทีนี้ นะ พอเสวยผลแห่งกรรมชั่วก็ โอดโอยคร่ำครวญหวนให้ โทษโน่นโทษนี่ไปตามเรื่อง นะแล้วก็จมอยู่กับความทุกข์ความเศร้าหมองอย่างนั้นแล้วก็ตายจากโลกนี้ไป นะที่พระเจ้าใช้คำว่า นะมาสว่างแล้วไปมืดอย่างนี้นะ นั้นพวกเราทั้งหลายนี่ลอง สำรวจตรวจสอบดูตัวเองเนี่ยเรามามืดไปมืดหรือมาสว่างไปสว่าง หรือมาสว่างไปมืดหรือมามืดไปสว่างนี่พระเจ้าได้ทรงเปรียบเทียบเอาไว้ นะ เมื่อก่อนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเรื่อง ธรรมะเรื่องวินัยอะไรศีลเสริญไม่รู้จักทั้งนั้นเรื่องการภาวนาไม่เข้าใจ นะพอได้มาเข้าวัดมาปฏิบัติมั่งมีความรู้สึกว่าตัวเองพอจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นอย่างนี้ นะเข้าใจความจริงของชีวิตว่านะชีวิตมันมีได้มีเสียอยู่อย่างเงี้ยนะมาแล้วมันก็ไป นะมีสุขมีทุกข์อยู่อย่างนี้ นะ พอเข้าใจอย่างนี้แล้วมันก็เลิกคร่ำครวญวุ่นวายเลิกทุรนทุรายกับสิ่งที่กำลังประสบอยู่แล้วก็สามารถที่จะปรับแก้ นะสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นได้กับใจตัวเอง นะทุกข์ขนาดไหนก็อยู่ได้สุขขนาดไหนก็ไม่หลงเหลิงนี่นะอันนี้คนฉลาดก็เป็นอย่างนั้น นะ แต่ว่า ถ้าเป็นคนที่มืดมามืดไปก็ไม่รู้เรื่องอะไร นะไม่เคยสนใจที่จะศึกษาเรียนรู้ให้มันเข้าใจ นะดำรงอยู่ ไปตามอำนาจของ กิเลสทั้งหลายที่ลากไปลากมาอยู่แค่นั้น นะได้ดีมีเป็นแสวงหาอยู่งั้นนะทั้งชีวิต นะจนกระทั่งพอจะตายจากโลกนี้แล้วยังไม่รู้เลยว่าที่ตนยึดถือเอาไว้นั้นไม่ได้มีสาระประโยชน์อะไรกับชีวิตเลยก็มี นะบางคนเป็นอย่างนั้นนะทั้งชีวิตก็ไม่รู้เรื่อง นะตายไปด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาอยู่อย่างนั้น นะ บางคนโชคดีที่ไม่ได้ไปทำผิดคิดร้าย นะก็โชคดีไปนะ อย่างน้อยอาจจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแต่ก็เกิดขึ้นมาด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาอยู่เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะ แต่บางคนคิดไม่เป็นแล้วก็ยังอุตส่าห์ไปทำอะไรที่ไม่ดีขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายนะทำให้ชีวิตตกต่ำลงไปอีก ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรอยู่ตลอดนะจนกระทั่งพระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบเหมือนกับ เป็นตอในวัฏฏะ นะพวกประเภทตอในวัฏฏะเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นคนโง่นะ พวกมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายเนี่ยนะอย่าคิดว่าเป็นคนโง่นะคนฉลาดทั้งนั้นนะ ไม่ใช่คนปัญญาอ่อนที่ไหนเลยนะรู้ไปหมด นะแต่ว่า ไม่เข้าใจชีวิตนะไม่เรียนรู้ให้เข้าใจแล้วก็ไม่พยายามที่จะเรียนรู้ให้เข้าใจซะด้วย นะก็อยู่ไปวันๆสนุกสนานเพลิดเพลินไปวันๆนะได้แค่นั้น นะในประเภทนั้น นะเพราะฉะนั้นเราเอง นะอุตส่าห์เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย นะต้องให้เข้าใจนะแม้จะมามืดก็ให้มันไปสว่างเป็นงั้น นะ อย่าให้มามืดแล้วก็ไปมืดอย่างนั้นนะแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเพศภาวะไหนด้วยนะ เห็นมาเยอะแยะแล้วแม้กระทั่งพระเองก็มิจฉาทิฏฐิเยอะแยะ ไม่ได้เกี่ยวว่าต้องมาบวชเป็นแม่ชีเป็นพระอะไรทั้งนั้นนะ ญาติโยมฉลาดกว่าพระก็ต้องเยอะแยะ ภาวนาดีกว่าพระก็ต้องเยอะแยะนะ มันยังไม่ได้เกี่ยวกับยูนิฟอร์มข้างนอกนี่มันเกี่ยวกับ นะพฤติกรรมของเราเองว่าเรามีจิตใจใฝ่เรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะปรับแก้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองมากน้อยแค่ไหน นะมันเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นต้องพยายามทำความ เข้าใจ นะไม่งั้นเราก็จะหลงจมปลักอยู่กับ นะความมืดบอดอยู่อย่างนั้นนะ จนกระทั่งตายจากโลกนี้ไปอย่างน่าเสียดายแค่นั้นเอง นะ